ความ ตกลงกันได้ก็เรียกว่าสมานฉันท์แล้วคือแปลว่า ทั้งสองฝ่าย เห็นพ้องต้องการ
ครับ
มีความพอใจร่วมกัน
ครับ
นั่นแหละคือสมานฉันท์ไม่ใช่ พูดว่าสมานฉันท์ตั้งแต่ไม่มีการเจรจากันเลยซึ่ง
ครับ
ซึ่งผมว่าเป็น เป็นขั้นตอนที่ ไม่ถูกนะที่ที่ไม่สมบูรณ์
คือคือ เมื่อท่านเปรียบเทียบในเรื่องของการเจรจานะครับ สมัยท่านเจรจากับจีนเป็ง
ครับ
นะ ในเกี่ยวกับจีนเป็งเนี่ย นิสัยของโจร ยุคจีนเป็งนะฮะ กับนิสัยของโจรที่เราจะไปเจรจาด้วยโจรปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าพฤติกรรมการกระทำอันโหดร้ายป่าเถื่อนเนี่ย มันไม่เหมือนกันด้วยนะครับท่านแล้วจะคุยกันรู้เรื่องเหรอครับ
ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันมันก็อาจจะอาจจะคุยรู้เรื่องเพราะว่า
ครับ
แนวทางเขาต่างกันนะ แนวทางเขาต่างกันในการนี้ว่าทาง ทางโน้นอย่างทางโจรจีนหรือผกคสมัยก่อนเขา เขาใช้ปรัชญาว่า เขาก็เหมือนกับปลาประชาชนเหมือนน้ำเขาต้องอาศัยปลาเพราะนั้นการกระทำรุนแรงเขาจะไม่กระทำเขาจะต้องเอาใจใส่ต่อชาวชนประชาชนและชาวบ้านแต่
ครับ
โจรก่อการร้ายหรือขบวนการแบกเย็นแดนนี้เขาต้องการที่จะสร้างอิทธิพล สร้าง ความหวาดกลัวให้กับประชาชนเช่นมีการฆ่าตัดคอมีการเผาอะไรเนี่ย ทำให้เกิดมีการทารุณมีความโหดร้ายทำให้ชาวบ้านกลัวไงเพราะมันก็จะต่างกันทีนี้ว่าเราจะพูดได้หรือไม่ก็ ก็ก็เป็นเรื่องของอนาคตไงเป็นเรื่องของอนาคตที่จะจะต้องมาทำในการนี้ก็ ก็สรุปแล้วว่า รัฐบาลได้ดำเนินการมีการประสานงานมีการ มีการติดต่อซึ่งมีการยอมรับกันแล้วแล้วก็มีข้อเสนอซึ่งคุณดอนพูดตะกี้ว่า
ครับ ครับ
มีข้อเสนอว่าเขาขอปกครองเป็นเขตพิเศษอะไรซึ่งเรามาพิจารณาว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรเนี่ย
ครับ
แต่ขอเรียนย้ำอีกทีหนึ่งคือว่าการที่จะมาเจรจานั้นจะต้องมีข้อเสนอก่อนอย่างที่ผมไปเจรจากับโจรจีนเนี่ยมันมีข้อเสนอเก้าข้อเลยอย่างข้อแรกก็บอกว่าให้เลิกกฎหมาย ไอ เอส เอ
ครับ
มาเลใช่ไหมให้เลิกกฎหมาย
ครับ
ไอ เอส เอ ข้อสองข้อสาม พอข้อแรกก็มาเลก็ปฏิเสธแล้ว ไอ เอส เอ คือเขาใช้ปกครองประเทศตั้งแต่อังกฤษออกมานะ Internal Security Act
ครับ
กฎหมายความมั่นคงภายในเป็นต้นเพราะนั้นอันนี้ก็ ต้องได้ข้อมูลมาก่อนจึงจึงจะได้มีการเจรจาจึงจะได้เมื่อ เมื่อ ตกลงกันได้ก็เรียกว่าสมานฉันท์นะคุณดอนใช่ไหมเพราะนั้นก็ก็มาใช้
ครับ
เอ็ม โอ ยู
ครับบันทึกข้อตกลง
อ่าบันทึกก็ตกลงหรือเซ็นเป็น
ครับ
สัญญาว่า ตกลงกันอย่างนั้นอย่างนี้ต่อไปก็เริ่มนี่มีการขอโทษมีการดำเนินการตาม
ครับ
ข้อตกลงมีการ เยียวยามีการนิรโทษโทษกรรมหรืออะไรเป็นไปตามมีการที่จะให้ ที่ดินสักสิบห้าไร่เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและทำมาหากินอะไรซึ่งซึ่งหรือช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจของผู้ที่ออกไปมีการอภัยโทษอะไรมันเป็นเรื่องการปฏิบัติ
ครับ
นะครับอันนี้ก็ ก็เป็นการจบแล้วบ้านเมืองก็สงบนี่เพราะตกลงกันได้แล้วเขาก็ต้องวางอาวุธใช่ไหมเขาต้องวางอาวุธ
ครับ ที่ มีสิ่งที่น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งบอกว่าการรบของโจรในปัจจุบันเนี่ย
เขาต้องยกเลิก
มันเป็นรบนอกนอกเหนือจากความเข้าใจที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะเข้าใจ เราเรียกว่าบางทีเรายังไม่รู้เลยว่าตัวหัวโจกมันจริงๆมันเป็นใคร นะครับ
ครับ
รู้แต่ว่าระดับผู้นำระดับกลางระดับล่างลงมายังไม่รู้ว่าตัวหัวโจกเป็นใครถามจริงๆว่าไม่รู้หรือว่าแกล้งไม่รู้แล้วก็บอกโจรทุกวันนี้เนี่ยเจอเด็กฆ่าเด็กเจอคนแก่ฆ่าคนแก่ซึ่งมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่โจรในรูปแบบที่มีการฝึกมีการสอนกัน นะครับจนกระทั่งมีคนบอกว่าไม่เคยเห็นยุคไหนที่มีทหารตายอย่างน่าเวทนาแบบเหตุการณ์ทางภาคใต้เลยนะครับตรงนี้ท่านจะอธิบายเพิ่มเติมยังไง
ก็ในขณะนี้ก็ความจริงมันก็รู้ความจริงมันก็รู้ว่าในขณะนี้ องค์กร สูงสุดของเขาก็คือสภาอุลามะ ซึ่งประกอบด้วยคำว่าสภาก็ประกอบด้วยตัวบุคคลใช่ไหม
ครับ
บุคคลส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในต่างประเทศ ใช่บางคนก็หนีไป โดนจับมีมี ทำความผิดหนีไปโดนจับอะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ
ก็ตั้งเป็นสภาอุลามะเพราะนั้น ค่อนข้างจะมีนะทีนี้เพียงแต่เรา ไม่ได้ นำสิ่งเหล่านี้มาศึกษามาอะไรเพราะสมัยก่อนมีแฟ้มอยู่แฟ้มเรื่องกระบวนการโจรก่อการร้ายนี่มันมี
ครับ
มีมีกลุ่มโน้ตบ้างมี บี อาร์ เอ็น ปูโล บี เอ็น พี พี นะ บี อาร์ เอ็น Coordinate
ครับ
บี อาร์ เอ็น Congress อะไรมันมีนะ
ครับ
หมู่ใจดินอะไรมันมีทั้งหมด
ครับ
มันเขาเรียกว่าทางทหารเขาเรียกว่า Battle of Order หรือเขาเรียกว่า มันเป็นบัญชี
ครับ
บัญชีเป็นบัญชีที่ มีรายละเอียดเกี่ยวกับทางข้าศึกนะทางทหารนะ
ครับ
ทีนี้ อันนี้เราเราก็สามารถดำเนินเดินการอย่างที่ผมคุยกับคุณดอนนี่เราสามารถพูดในเรื่อง งานสันติวิธีที่เราจะชนะ องค์กรนำใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราสามารถเจรจาได้เขาวางอาวุธเขายกเลิกก็ถือว่าเราได้ชนะองค์กรนำแล้ว
ครับ
ภาคใต้ก็สันติใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ การเจรจาเราในการแก้ปัญหางานหนึ่งอีกงานก็คือที่เราจะพูดถึงในคืนนี้ที่จะย้ำที่ทุกคนก็มีข้อสงสัยว่าทำไมกองทัพส่งคนไปลงไปแล้วรบไม่ชนะสักทีทุกคนก็อยากสงสัยเราก็จะมาพูดกันในวันนี้ใช่ไหมคุณดอน
ครับ ครับ
เพราะนั้นงานสันติวิธีก็จบไปทำเจรจาจบมี
ครับ
เอ็ม โอ ยู มี ข้อตกลงเรียบร้อยก็สามารถแก้ปัญหาได้ทีนี้
ครับ
ในห่วงนี้ตั้งแต่ผ่านมาตั้งแต่ตั้งแต่วันที่สี่มกราคมสี่สิบเจ็ดนี้ ก็เริ่มมีเหตุการณ์ใช่ไหม
ครับ
แล้วเราก็ได้ทำการปราบปรามป้องกันและปราบปรามใช้ทรัพยากรทุกอย่างใช้กองทัพใช้ยกกำลังทหารไป ปราบปรามแต่ก็ไม่สำเร็จ ถึงกับเราพูดกันว่าในขณะนี้เราแพ้เขา สี่หนึ่ง ถ้าเป็นฟุตบอล
ครับ
เราแพ้เขา สี่หนึ่ง ทำไมแพ้ สี่หนึ่ง ก็ พันธกิจของทหารมันมีอยู่สี่ห้าประการ
ครับ
คือหนึ่ง เรื่องกำลังพลการจัดการกำลังพลเราแพ้เพราะเขาก็บอกว่าของเขาเรื่องขวัญกำลังใจเขาเยี่ยมมากเขาว่า
ครับ อ่า
ถ้าเขาตายแล้วเขาจะไปนอนกับพระเจ้านู่นบนสวรรค์นู่นมีที่อยู่อยู่แล้วนะของเราเดี๋ยวนี้ ถ้าส่งทหารไปก็ชักกลัวส่งตำรวจจากส่วนกลางไปก็บางคนก็วิ่งเต้นไม่ไปใช้เส้นสายอะไรนี่มันมีเพราะนั้นอันนี้เราแพ้เป็นศูนย์หนึ่ง
ท่านท่านพูดว่าเราแพ้เนี่ยทหารที่ก็ยังทำงานเนี่ยยังมีอำนาจอยู่ตรงนี้เนี่ยท่านไม่กลัวเขาจะไม่พอใจเอาหรอครับเพราะว่าทหารเนี่ยพูดอย่างนี้ก็เสียฟอร์มเหมือนกันนะครับ
ก็ก็ ก็ ก็ เอาเรื่องความจริงมาพูดไง
อ่า
ถ้าถ้าเขาบอกว่าเขาชนะก็ ก็ออกมาพูดที่บอกว่ามาพูดให้ประชาชนว่าในการนี้เราชนะขบวนการ สี่หนึ่ง
ครับ
ก็บอกที่แล้วคนจะเขาจะเชื่อไม่ประชาชนก็เชื่อที่ผมมาพูดก็เอาความจริงมาพูดเพื่ออย่างน้อยเป็นการเตือนสติและเป็นการที่จะทำให้มีการทบทวนบทบาท ทบทวนนโยบายใช่ไหม
ครับ
ศูนย์ที่สองก็คือเรื่องการข่าวเราก็แพ้เขาเราทำอะไรเขารู้หมดแล้วทุกเรื่องนะเป็นศูนย์สอง นะ เรื่องยุทธการ การรบการ ทำร้ายประชาชนการวางระเบิดอะไรเขาก็เดี๋ยวก็ตูมเจ็ดคนแปดคนทหารตายก็เป็นศูนย์สามกำลังพลเรื่องงบประมาณเงินทองโอเคเรามีมากมายมหาศาลเราก็ชนะเป็น เป็นสามหนึ่ง เรื่องกิจการพลเรือนการที่จะ พูดกับประชาชนให้ประชาชนมาเข้าข้าง เข้าข้างรัฐบาลหรือเขาก็เก่งกว่าแม้แต่ เอ็น จี โอ ก็เดี๋ยวนี้ก็แทบจะเข้าเข้าข้างกระบวนการไปหมดผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บางทีก็เป็น แนวร่วมมุมกลับไปใช่ไหมพูดไปก็กลายเป็นผลประโยชน์กับ
ครับ
ผู้กับฝ่ายฝั่งโน้นเพราะนั้นผมว่า
ครับ
สี่ศูนย์ สี่หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเป็นตัวเลขที่มีเหตุมีผลนะ
ครับ
แล้วก็ครึ่งหลังด้วยนะ second half
ครับ
เราเพราะนั้นเราต้องเตะให้เข้าสามลูกภายใน เวลาทดเวลาก็มันก็ ก็น่าคิดอยู่นะ
ครับ
แมนยูมันยังทำไม่ค่อยได้เพราะนั้นต้องตั้งสตินะผมว่าผู้ที่รับผิดชอบ
ครับข่าวที่เข้ามานะครับท่าน คือเขาต้องการจะฆ่าคนให้ครบเห็นบอกว่าสิ้นเดือนนี้จะเอาให้ครบสี่สิบแต่บางคนบอกมันเกินแล้ว นะฮะแล้วบอกว่าจะฆ่ามากกว่านั้นอีก ประชาชนกับทหารจะต้องตายอีกเท่าไหร่กองทัพไทยเนี่ยถึงจะสามารถให้ความมั่นใจและให้ความปลอดภัยกับประชาชนได้และทำยังไงเราถึงจะปลดอาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้
ก็ก็เนี่ยก็กำลังเราจะกำลังจะพูดอยู่ว่าเราจะเอาชนะเขายังไงคราวนี้เราพูดตะกี้ในชั้นต้นเราพูดแล้วเราเอาชนะทางสันติวิธีอย่างไรใช่ไหม
ครับ
ในนี้เรากำลังพูดถึงเรื่อง เราจะชนะเอาชนะการทางการทหารอย่างไร คือในนี้ในขณะนี้ในเรื่องการทหารนี่นะ
ครับ
เป็นเร่งด่วน หรือ งานการทหารหรือ ภาษาต่างด้าวว่า military mean เนี่ยเป็นงานเร่งด่วนสูงสุดในสถานการณ์ปัจจุบัน
ครับ
เพราะที่ผ่านมาส่งทหารไปเยอะแยะตั้งทัพภาคหนึ่งสองสาม ศูนย์สงครามพิเศษอะไรส่งไปแต่ก็ไม่ได้ไปปฏิบัติงานทหารอย่างที่เราคุยกลายไปเป็นการ
ครับ
ทหารไปปฏิบัติงานตำรวจและงานของกระทรวงมหาดไทย
อืม
ในเรื่องการรักษาความมั่นคงภายใน
คือเหมือนกับคนแต่แต่งชุดทหารไปแต่ไปทำงานไม่ได้ทำงานในบทบาทของทหารจริงๆ
นะครับ ตำรวจ ครับ
อืม
คือพอตื่นเช้าเอาตั้งแต่เช้าอย่างเราคุยกับคุณสะอาดว่าตื่นเช้าก็ต้องไปตามพระ ไปบิณฑบาตพระก็เดินไปบิณฑบาตทหารก็ตามไปสามคนสี่คนใช่ไหมพอสายจากนั้นก็ ไปดูแลครูไปรับครูจากบ้าน ไปโรงเรียนแล้วก็เฝ้าครูอยู่นั้นแล้วก็ บางส่วนก็ออกไปโบกมือรถ ตั้งด่าน ไป เฝ้าทางรถไฟไปเฝ้า ไฟฟ้าเสาไฟฟ้าอะไรนี่ซึ่งเป็นงานของคนอื่นทั้งนั้นเพราะนั้น ท่านต้องทบทวนว่า งานเหล่านี้เป็นงานของ ตำรวจและมหาดไทยต้อง ทำตำรวจให้แข็งขึ้นกว่านี้ใช่ไหมแล้วทำผู้ใหญ่ กำนันผู้ใหญ่ซึ่งดูแลเรื่องความปลอดภัยของชาวบ้านด้วยนะเรื่องทรัพย์สินของของรัฐบาลเนี่ย ให้ให้แข็งแล้วก็ ให้เข้ามาช่วยทำงานทหารแล้วทหารจะได้ไปทำงานการทหารจริงๆซึ่งในขณะนี้ในสามปีนี้ผมว่า
ครับ
มีการทำงานการทหารน้อยมาก นะ ทำงานที่เห็นชัดเจนครั้งหนึ่งคือ ส่งทหารพรานขึ้นไปที่เขาตะเวแล้วก็ไปปะทะเราได้ บริเขามา ห้าศพ
ครับ
แบกหามมา ฮือฮากัน
อืม
กลายเป็นเรื่อง เยี่ยมยุทธซึ่งความจริงมันเรื่องปกตินะ
ครับ
ทีนี้งานงานที่ผมอยากจะย้ำว่า
ครับ
ต้องทำเร่งด่วนในขณะนี้ก็คือ งานควบคุมประชาชนและทรัพยากร ซึ่งเป็นงานของตำรวจใช่ไหม
ครับ
เราต้องทำตำรวจและ กำนันเอากำนันผู้ใหญ่ ทางมหาดไทยต้องมาดูแลด้วยในขณะนี้ที่ผ่านมาสามปีแทบไม่มีบทบาท
อ่า
ตำรวจก็บางบางแห่งทหารต้องไปดูแลด้วยนะต้องไปให้การคุ้มกันด้วย
อ่า
บ้านผู้กำกับนี้ต้องล้วนลวด เอาลวดหนามมาล้อมเลยแสดงว่า แย่มากใช่ไหม เพราะนั้น งานแรกคืองานควบคุมประชาชนและทรัพยากร งานงานเมื่อควบคุมประชาชนให้ได้ก่อนแล้วจึงพิทักษ์ประชาชนให้ได้ นะ พิทักษ์งานพิทักษ์ประชาชนก็คืองานรักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน ให้กับประชาชนนะซึ่งในขณะนี้ไม่มีมีน้อยใช่ไหม
ครับ
ชาวบ้านตายกันตลอดวันไหนไม่ตายก็ถือว่าผิดปกติถ้าตายถือว่าปกติในขณะนี้ผมดูตัวเลขวันนี้ประมาณ สามพันสามร้อย สี่สิบ กว่าคน
ครับ
นะ สามพันสามร้อยสี่สิบ ใกล้ๆกับ ที่ทหารอเมริกันตายในอิรักนะ สามพัน กว่าเหมือนกันใกล้เคียงกันมากอันโน้นสงครามนะอันนี้ของเรานิดเดียวอันโน้นสงคราม
ครับ ครับ
เพราะนั้นเพราะนั้นงานพิทักษ์ประชาชนทรัพยากรหรืองานรักษาชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนต้องรีบทำงานอีกงานหนึ่งที่อ่อนมากในขณะนี้นำไปสู่การการล้มเหลวในการปราบปรามก็คืองาน งานการบังคับการบัตรตามกฎหมายจะเห็นว่าเขามา ล้อม สื่อ มวลชนนะมวลชนของเขาว่ามาปิดหน้าปิดตาผู้หญิงกับเด็กมาล้อมทหารหรือมาปิดถนนเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นงาน เรียกว่าการบังคับการปฏิบัติตามกฎหมายถ้าไม่มี ทาง ทางสามจังหวัดเออสามจังหวัดเนี่ยถือว่าเป็นเดี๋ยวนี้ก็เป็นสงครามแย่งชิงประชาชนอยู่แล้วแต่ การใช้กฎหมายแม้จะมีกฎการประกาศกฎอัยการศึกหรือการใช้กฎหมาย พรกบริหาร ราชการในภาวะฉุกเฉินแต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้ ใช่ไหมอันนี้ก็คือ การบังคับ ให้เป็นบัตรตามกฎหมายแทบจะเป็นศูนย์ทำให้เราเพลียงพล้ำ นะ ทีนี้ว่าการทหารเนี่ย ต้องมอบให้กองทัพภาคสี่เพราะกองทัพภาคสี่เป็นกองทัพที่ต้องดูแลความมั่นคงทางใต้และดูแล ดินแดนนะนะ ตามตาม หน้าที่ของกองทัพในรัฐธรรมนูญก็คือป้องกัน ดินแดนและ พัฒนาประเทศมีสองอันนะ เพราะนั้นในภาคใต้ต้องให้ทัพภาคสี่เพราะทัพภาคสี่ต้องป้องกันดินแดนไทยมาเลเซียป้องกันดินแดนไทยพม่าเพราะนั้นกองทัพภาคสี่ในขณะนี้แล้วก็มาดูแลเรื่องความมั่นคงด้วย